ถ้า Black Swan จริงเนี่ยผมว่าเผลอๆน่าจะเห็น ประมาณไปถึง หกเจ็ดพัน มันไม่น่าจะขึ้นแค่ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็ไม่อยากให้เกิด เพราะว่าเป็นสภาวะที่ ที่ทำลายทุกอย่าง คล้ายๆพวกสึนามิ หรือคล้ายๆโควิดที่เกิดขึ้น หรือสภาวะที่ธนาคารกลาง ต้องมีปัญหาอะไรทำนองนี้ ภาวะหนี้สาธารณะสาก็ น่าจะเกิดภาวะ บางยากลำบาก ตอนนี้มันคล้ายๆจะมี บางคนเขาเรียกว่าเป็น เป็น Grey Swan นะเป็นตัวสีเทาๆมาแล้ว วิธีการป้องกันก็คือการ เพราะว่าเวลาเกิดเนี่ยมันจะเหวี่ยงมาก จะเป็นภาวะที่เขาเรียกว่า unpredictable และก็ extreme รุนแรง
แต่ความเสี่ยงเรื่อง geopolitics อาจจะไม่จบแค่เรื่องเวเนซุเอลาค่ะคุณหมอสหรัฐยังมีพูดถึงประเทศอื่นๆ พูดถึงกรีนแลนด์ พูดถึงโคลอมเบีย คิวบา เม็กซิโก แคนาดานะคะ แล้วก็ในหน้าสื่อก็พูดถึงความตึงเครียดที่อาจจะโยงไปถึง อิหร่าน โยงไปถึงเรื่องไต้หวันด้วยซ้ำไปนะคะ ประเด็นเรื่อง geopolitics ที่แรงตั้งแต่ต้นปี และดูเหมือนว่าจะมี เหตุขยายวงได้อนาคตเนี่ย จะเป็น upside จะเป็นพรีเมียมให้กับทองคำได้อีกมากแค่ไหนคะคุณหมอ
คือถ้ามีการบุกประเทศอื่นๆอีกเนี่ยผมคิดว่าจะเกิดสภาวะ Black Swan อย่างที่คุณกีตาร์จั่วหัวไว้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ผมก็ไม่ทราบเลยนะว่าอันนี้มันเป็นแนวความคิดในเชิงแบบโอ้โห สุดโต่งอะ ถ้าลุกอีกประเทศหนึ่งผมว่าสุดโต่งถ้าลุกกรีนแลนด์ ไม่ต้องลุกอย่างอื่นแล้วลุกอีกกรีนแลนด์นี่ผมว่าประเทศ มันน่าจะเริ่ม เกิดสภาวะที่โลกทั้งโลกเนี่ยมันตื่นตัวมาก นะฮะไม่ต้องลุก อีกหนึ่งประเทศเข้ามา พุ่งแรงมากในฐานะ safe haven มากขึ้น นะครับแต่ในส่วนตัวผมคงไม่ได้คิด aggressive ขนาดนั้นนะครับถ้าคิด
ค่ะ
aggressive ขนาดนี้เนี่ยก็ ต้องยอมรับเลยครับว่าผมว่าจะเกิด Black Swan
แล้วในภาวะที่เป็น Black Swan เป็นความเสี่ยงที่ไม่คาดคิดแต่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ คุณหมอครับ เอ่อ upside หรือว่าสถิติของทองคำเนี่ยจะตอบรับกับเรื่องนี้มากแค่ไหนคะคุณหมอ อย่าง ยู บี เอส นี่เขาบอกว่าอาจจะเห็น ห้าพัน ใน quarter หนึ่งนี้เลยนะคะ สามเดือนแรกของปีนี้นะคะ เป็นไปได้ไหมคะคุณหมอคะ
คือถ้า Black Swan จริงเนี่ยผมว่าเผลอๆน่าจะเห็นประมาณไปถึง หกเจ็ดพัน เพราะว่าภาวะ Black Swan เนี่ยจะเป็นภาวะที่เขาเรียกว่า unpredictable และก็ extreme รุนแรงนะฮะมันมันจะรุนแรงมากๆมากๆเลยนะฮะมันไม่น่าจะขึ้นแค่ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็ไม่อยากให้เกิด เพราะว่าเป็นสภาวะที่ที่ทำลายทุกอย่างคล้ายๆพวกสึนามิ หรือคล้ายๆโควิดที่เกิดขึ้น
อืม
หรือสภาวะที่ธนาคารกลางต้องมีปัญหาอะไรทำนองนี้ภาวะหนี้สาธารณะสาก็น่าจะเกิดภาวะบางยากลำบาก รวมทั้งการที่เฟดเนี่ยจะจะบริหารจัดการอย่างไรระหว่างหนี้สาธารณะกับการลดดอกเบี้ยหรือการบริหารทรัพย์สินในเชิงที่จะอัดฉีดเงินเข้ามา ซึ่งสภาวะตรงนี้โอ้โหไม่อยากคิดเลยเพราะว่ามันลำบากแต่ว่าก็ถ้ามันตอนนี้มันคล้ายๆจะมีบางคนเขาเรียกว่าเป็นเป็น Grey Swan นะเป็นตัวสีเทาๆมาแล้วคล้ายๆเงินเทาๆอย่างนั้น
ค่ะ หงเทา
ก็วิธีการป้องกันก็คือการแบ่งพอร์ตมาสู่ Safe Haven เยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ลดสภาวะ leverage เพื่อเพื่อเอ่อเพื่อกันในเชิงของการการระเบิดในด้านใดด้านหนึ่ง เพราะว่าเวลาเกิดเนี่ยมันจะเหวี่ยงมาก แล้วก็อันที่สามคือมี stop loss คอยกั้นพอร์ตระเบิดตลอดเวลา ดังนั้นถ้ามี สามสี่ อย่างนี้ก็ก็สามารถขี่ม้าตัวนี้ไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ เราก็จะสามารถทำกำไรได้ดี ดังนั้นโดยองค์รวมตรงนี้ก็ยอมรับว่าถ้ามองจากตัวเลขเศรษฐกิจ ถ้ามองจากภาวะตลาดหุ้น ทุกอย่างก็ยังดูแล้วไปเรียบๆนะฮะยังไม่มีอะไรที่ที่ดูแล้วเป็นสัญญาณทางด้านนั้น แต่เพียงแต่ว่าความ aggressive ของทรัมป์ที่บริหารจัดการแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างนะครับ แล้วก็อืมอย่างสมมติว่าวันศุกร์นี้จะมีการตัดสินของศาลฎีกา ถึงแม้จะตัดสินว่าแพ้ผมก็คิดว่าใจผมคิดว่าโอกาสแพ้มีสูงนะแต่ว่าผมก็คิดว่าเออเงินแสนสาม ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยก็ ไม่น่าจะหนักหนาสาหัสสำหรับอเมริกา นะฮะไม่น่าจะหนักหนาสาหัสแต่ว่าก็จะอาจจะทำให้ ในช่วงวันศุกร์หรือวันพฤหัสเนี่ย ตลาดอาจจะมีแรงเหวี่ยงพอสมควรหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ ดูเหมือนเขาส่งสัญญาณเตือนๆว่ามันอาจจะแพ้ มันอาจจะแต่ว่าก็ คงต้องดูกันวันนั้นว่าถ้า แพ้จริงๆแล้วตลาดจะตอบลบ ตอบรับยังไงแต่ถ้าชนะอันนี้ก็คงไม่มีอะไร นะครับไม่ได้มีผลบวกหรือผลลบนะครับ
ค่ะ
นะ ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโดยองค์รวมเนี่ย เอ่อเราก็ยังเชื่อว่า เอ่อทองคำจะเห็น ห้าพัน เร็วหรือ ห้าพัน ช้าเนี่ยไม่เป็นไรแต่ โดยองค์รวมก็ต้องบริหารพอร์ตการลงทุนให้ดี ให้มากขึ้น เพราะว่ามันเหวี่ยงเยอะมากครับ
ส่วนกรณีเรื่องศาลสูงกับคดีกำแพงภาษีเกิดถ้าคุณทรัมป์แพ้คดีขึ้นมาเนี่ยคุณหมอมองปฏิกิริยาของตลาดยังไงคะควรจะเป็นลบหรือว่าควรจะเป็นบวกอันนี้คืออาจจะต้องรวมไปถึงกรณีที่คุณทรัมป์แกก็น่าจะเตรียมเครื่องมือหลากหลายเอาไว้เพื่อรับมือเรื่องนี้แล้วด้วยนะคะ
เอ่อมันน่าจะบวกต่อทองคำนะฮะแต่ว่า จะบวกแค่ไหนอันนี้ผม ยังเชื่อว่ามันอาจจะบวก ไม่มากนักนะฮะก็รอดูว่าทรัมป์จะเห็นว่าพยายาม จะใช้มาตรการอื่นเข้ารองรับ โดยไม่ต้องจ่ายเงินคืน
ค่ะ
นะฮะก็เป็นกลยุทธ์ที่ผมเชื่อว่าเขาทำแล้วล่ะ นะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เตือนกันมาเมื่อสามเดือนที่แล้วแล้วว่าก็
ค่ะ
ต้องหาวิธี รับโดยใช้กฎหมายข้ออื่นๆ เอ่อ ยังเชื่อว่า ตอนนี้ตลาดโฟกัสไปที่เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกในสองวันนี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานหรือไม่ว่าจะเป็น ซี พี ไอ ในสัปดาห์หน้าเพื่อให้เฟดตัดสินใจว่า จะลดหรือไม่ลดดอกเบี้ย ดังนั้นพอต้นปีนี้มันก็เหมือนกับ หลายๆเรื่องมันก็ร้อนๆเข้ามานะฮะร้อนๆ ก็เลยทำให้ ทองพุ่งแรงแล้วเราเชื่อว่า เป็นไปได้ที่เราอาจจะเห็น all time high ของทองภายในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าเพราะว่า silver นี่นำไปแล้ว นะฮะแต่ว่าก็เหวี่ยงทั้งคู่เลยนะฮะเหวี่ยงมากด้วยไม่ได้เหวี่ยงธรรมดา คือสภาวะเหวี่ยงที่เห็นตอนนี้เป็นภาวะที่ ค่อนข้างเหวี่ยงแบบ เยอะนะฮะเพราะว่าแต่ก่อนเราไม่ค่อยเห็นนะเหวี่ยงร้อย เหวี่ยงขึ้นร้อยลงแปดสิบเหวี่ยงแปดสิบลงหกสิบ เดี๋ยวนี้มันเห็นเกือบทุกวันเลยก็เลยเป็นห่วงว่าเอ่อการที่เป็นนักลงทุนโดยทั่วไปก็ ย้ำว่าให้ leverage น้อยลง ให้มากนะครับเพื่อ
ค่ะ
ป้องกันความเสี่ยงครับ
แสดงว่า volatility สูงแบบนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นจังหวะเบี่ยงขึ้นก็ยังอันตรายใช่ไหมคะคุณหมอ
เอ่อแน่นอนครับเพราะว่า อืมต้องยอมรับอย่างเมื่อเช้าเราเห็นมันเหวี่ยงขึ้นมาเนี่ยเออ ขึ้นไปจนถึง หกหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ แล้วเสร็จแล้วก็ตกกลับลงมาถึงประมาณเจ็ดร้อยบาทนะ หกหมื่น ห้าพันเจ็ดร้อย เลยทำนองนี้แล้วก็เหวี่ยงกลับมา หกหมื่นหกพัน อีก ก็ มันเสี่ยงทั้งขาขึ้นและขาลง แต่ว่าพอดีพวกเราอ่ะโดยส่วนใหญ่จะเป็นขาขึ้น
ค่ะ
นะหมายความว่าเราเล่น buy เราไม่ได้เล่น short
อืม
ดังนั้นการเล่น buy ก็ความเสี่ยงน้อยกว่าแต่ว่าก็ต้องไม่ leverage เยอะถ้า leverage เยอะเวลาเหวี่ยงลงก็ ก็จะต้องระมัดระวัง เพราะไม่รู้ว่าเหวี่ยงแล้วมันจะหยุดตรงไหน
ค่ะ
นะฮะแต่ว่ามันเหวี่ยงเยอะจริงๆต้องยอมรับอย่างนั้นครับ
ค่ะส่วนประเด็นเรื่องของความเชื่อมโยงกับเงินเฟ้อนะคะคุณหมอก็มีการประเมินทิศทางเรื่องเงินเฟ้อในอนาคตว่าอาจจะลงก็ได้เพราะว่าจากเรื่องราคาน้ำมันที่ในอนาคตก็อาจจะลงเพราะว่านี่ไปมีปริมาณน้ำมันจากเวเนซุเอลาเข้ามาอาจจะมี supply น้ำมันเข้ามาระบบเพิ่มเติมคุณทรัมป์เองก็เป็นคนอยากได้ดอกเบี้ยต่ำอยากได้เงินเฟ้อต่ำอยู่แล้วเนี่ยนะคะเทรนด์นี้เนี่ยเป็นผลยังไงกับทองคำในอนาคตคะราคาน้ำมันที่อาจจะต่ำเงินเฟ้อที่อาจจะตก
มันแน่นอนเป็นตัว support การขึ้นชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าคิดแบบ conservative เนี่ยเฟดก็ลดแค่ครั้งเดียวในปีนี้ ถ้าคิดแบบ
ค่ะ
aggressive เนี่ย ดอกเบี้ยอาจจะลงไปถึง สองจุดเจ็ดห้า หมายความว่าสมมุติว่าเงินเฟ้อตอนนี้มันไปที่ สองจุดเจ็ด year by year เนี่ยถ้าเกิดเงินเฟ้อมันร่วงลงมาในสัปดาห์หน้าเหลือ สองจุดห้า หรือ สองจุดสาม เนี่ย มันก็มีโอกาสที่เฟดจะมี space หรือมี room ที่เฟดจะกดดอกเบี้ยได้อีกสองครั้งเพิ่มขึ้นก็เป็นสามครั้งในปีนี้ ต้องยอมรับว่าทุกครั้งที่กดดอกเบี้ยลงเนี่ยก็จะทำให้ทองดีดขึ้นเพียงแต่ว่าการลงของดอกเบี้ยกับการขึ้นของทองคำเนี่ยมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จ ว่าลงเท่าไหร่และทองจะขึ้นเท่าไหร่
อืม
นะมันขึ้นกับสภาวะตลาดณขณะนั้น เพียงแต่ว่าตลาดณขณะนี้ มันมีเรื่องของ ภูมิรัฐศาสตร์มีทั้งสงครามการค้าเข้ามาเกี่ยวอย่างที่จีนอยู่ๆก็ ระงับการส่งออกแร่ silver นะฮะก็เป็นประเด็นที่
ค่ะ
งงกันไปหมดนะครับ ตอนนี้จะหาซื้อแร่ silver ก็หาเริ่มยากขึ้นนะครับก็ เป็นสภาวะที่เหมือนการค้าที่มันแปลกๆนะฮะแล้วก็ มีภาวะ การเงินแล้วเนี่ยมีภาวะการเมืองเข้ามาแทรกในตลาดของ Precious Metal เข้าค่อนข้างเยอะในขณะนี้ครับ